สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกันคือเก่าเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ลูกอ๊อดนี่มื้อที่สองเลยพี่น้อง พอได้มื้อที่สองฝนตกใส่อีกแล้วครับ พี่น้อง เห็นบ่ฝนตกใส่อีกแล้ว นะครับ จักสิรอดหรือบ่รอดเด้นี่ นะครับจักสิเฮ็ดจั่งใดพี่น้อง แต่ว่าผมมีหลักสูตรของผมอยู่นะครับวิธีป้องกันไม่ให้เขาตายนะครับ ไม่ให้เขานอกน้ำนะครับ คือฝนตกใส่เขาประมาณสัก ตกช่วงบ่าย บ่ายสามนะพี่น้อง บ่ายสามมาหาห้าโมงนะพี่น้องสองชั่วโมงนะครับ วันนี้วิธีแก้ไขของผมก็คือ เปิดน้ำใส่พี่น้องเปิดน้ำในบ่อเห็นบ่ ผมใส่น้ำบ่อได้ตอนตอนเพาะผมใส่น้ำบาดาลเพาะนะครับ แต่ว่าบัดเลี้ยงผมใส่น้ำบ่อเลี้ยงเห็นบ่น้ำมันจะเป็นสีนี่ สีขุ่นๆเลยพี่น้องบ่เห็นกบบ่เห็นลูกอ๊อดเลยเด้พี่น้องตัวเขาอยู่ข้างใต้นะครับ นี่ขึ้นมาเป็นบางตัวเนี่ยมันเล็กๆขึ้นมาเห็นไหมพี่น้อง สองมื้อแล้วนี่ นะครับ บ่ทันได้บ่ทันถึง บ่ทันถึงสี่สิบแปดชั่วโมงเลยนี่ หนึ่งมื้อครึ่งนะไปบ่เป็นสองมื้อแล้วหนึ่งมื้อครึ่งนะครับ หนึ่งวันครึ่งนะครับเพราะว่าเขาบอกหมู่บ้านนี่ หมู่บ้านนี่มื้อเช้านี่เป็นหนึ่งมื้อนะครับว่ามื้อเช้านี่มื้อเช้าเป็นหนึ่งมื้ออันนี้ครึ่ง หนึ่งวันครึ่งนะครับบ่ทันถึงสองมื้อนะครับ โอ้มันมาน้ำอยู่พุ่นน่ะ เห็นไหมพี่น้องโอ้นกมากินกบหลายหลาย หลายขนาดนี้นี่ นกนะพี่น้อง เห็นไหมครับผมผมเอาเนาะคนเอาบ่อพุ่นละนี่ มาน้ำสายนี่ครับ มาน้ำจากบ่อพุ่นละ มา อาลาดอาลาดมาลงนี่ปั๊บเลยเห็นป่ะพี่น้อง นี่ แล้วก็ให้นกกระเทียนเขาพร้อมนะครับผมยันบ่เอากระเทียนบ่พอนี่ บุ้ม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 นี่พี่น้องเห็นป่ะครับ เปิดน้ำลงให้เขาไปเบิ่งกันนะไปเบิ่งหมองน้ำลงเขามาเล่นน้ำบ่ นะครับแต่เขาเขาจะมาเล่นน้ำ นี่บ่นี่ ขึ้นมาจากตัวบ่พี่น้องบ่ขึ้นมาจากตัวเลย เกียฟังมีบ่ที่ฟังมีอยู่ยิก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 อยู่พี่น้องบ่เห็นดอก นะครับเพราะว่าท่านแข็งแรงคนไหน เขาทำตัวยุ่งพี่น้องนี่นี่เห็นบ่นี่เห็นมาแล้ว ทำตัวยุ่งนี่พี่น้อง ดูดูน้ำเขาไว้นะครับ แต่ว่าเขามาเล่นออกซิเจนอยู่ ส่วนมากเขามาเล่นออกซิเจนนะครับ ออกซิเจนนะครับ พี่น้องไปเบิ้ง เขาเปิดเขานี้เขาก็ไหลออกพุ่นได้พี่น้องนี่ นะครับ เขาต้องระมัดระวัง ข้อนี้มันข้อสำคัญที่สุดนะครับพี่น้อง เฮ็ดจังไดเขาสิบ่ตายก็คือเปิดน้ำให้เขาน่ะพี่น้อง นั่นท่านไหลอยู่นะครับ ผมเฮ็ดท่อระบบน้ำล้นไว้นี่อันนี้ปลายท่อมัน นี่อันนี้ระบบน้ำล้นเห็นไหมพี่น้อง นี่ ปั๊บเห็นไหมนี่ ฝนตกมามันก็ไหลออกตามนี่พี่น้อง นี่มันหล่นปั๊บพอดีผมเทียบให้มันหล่นไว้พอดีนะพี่น้อง ฝนตกมาแห้งคนใดก็ไหลออกที่เก่านะครับ แต่ว่านี่ผสม เจือจางมันในน้ำจักเปอร์เซ็นต์กับบ่ฮู้นะครับ ตัวมันก็ไหลออกอยู่นะครับ แล้วก็เอาไหลน้ำเอาน้ำมาไหลออกอีกนะครับ เอาน้ำบ่อมาไหลเขาอีกมาไหลเขาออกอีกนะครับไหลน้ำฝนออกนะครับ นี่ นี่คือการ ป้องกันไม่กบออดนอกน้ำนะครับ จักสิป้องกันได้ทำใดก็ขึ้นอยู่กับ สภาพน้ำนะพี่น้องขึ้นอยู่กับปริมาณฝนน้ำฝนหลายให้หน่อยนะครับ ขึ้นกับภูมิอากาศ ขึ้นอยู่กับดวงที่สุด ดวงดีก็รอดดวงไม่ดีก็ตายนะครับพี่น้องเฮาอย่าหวังกับเขาหลายปานใดนะครับ รอดก็รอดบ่รอดก็เพาะไม้ซะแล้วพี่น้องแม่นบ่พี่น้องว่าหลักสูตรของผมนี่ รอดก็รอดบ่รอดก็เพาะไม้ซะแล้ว แม่นบ่เฮียทั้งสิงห์บุรี <laughs> โอ้ยเฮียสิงห์บุรีใจเอาขนาดนี้ กลับไปพุ่นน่ะ ทั้งไอ้ลมซักเพชรบูรณ์สองเฮียนี่ ว่างๆแล้วสินัดมาเจอกันจักมื้อมาเสวนากันก็สิม่วนผมว่า <laughs> มีแต่คนใจสูนะครับ เกี่ยวกับการเพาะลูกกบนะครับ นั่นเห็นบ่เฮียลูกกบขึ้นมาแล้ว เขามาเล่นนะครับ ดิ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 เห็นบ่ ตัวน้อยท่านเดียวเห็นบ่เห็นบ่ครับเห็นบ่พี่น้อง นั่น เห็นตัวเดียวก็ใส่ได้เลย ถ้าบ่เห็นทั้งตัวนี้ใส่บ่ได้นะครับ ไปที่ทางใต้นะครับ น้ำฝนน้ำมันขุ่นพี่น้อง ขุ่นขุ่นน้ำมันก็เลย เป็นสีนี้นะครับ เอาการป้องกันไม่ให้ลูกกบลูกออดตายน้ำนะครับเหมือนนี้ละวิธีป้องกันของกับผมนะครับ หนึ่งเปิดน้ำใส่นะครับไล่น้ำเข้าออก เฮ็ดเป็นระบบให้ดีๆนะครับพี่น้อง สองเฮ็ดให้เป็นระบบน้ำล้นนะครับ ให้มันล้นออกเนี่ยฝนตกมาให้ล้นออกเลยจากจากออกเลยพี่น้องฝนตกมาแห้งนะครับ ใส่ออกซิเจนให้เขานะครับออกซิเจนให้เขา อันดับที่สี่อย่าลืมพี่น้อง ระดับน้ำต้องสูงเติบนะครับของผมนี่ ทางนี้ประมาณยี่สิบเซนนี่พี่น้องทั้งตื้นโอ้ทั้งลึกนะครับ ทั้งลึกยี่สิบเซนหมดเลยผมลึกผมลึกทั้งพุ่นสิบห้าเซนพี่น้อง ลึกเติบเข้าไป เป็นคืบผมเลยพี่น้องเดี๋ยวมันไปวัดแต่เบิ่งมันลึกซ้ำเลยนะครับ ของผม เดี๋ยวเบิ่งเด้อว่าลึกซ้ำเลยพี่น้อง นี่จักเส้นผมก็บ่มั่นใจว่าจักเส้นกันนี่ผมเปลี่ยนนั่นไหม เห็นบ่พี่น้องนี่กัดน้ำ นี่กัดน้ำครับนี่กัดน้ำเห็นบ่ครับนี่ พูดน่ะคืบหนึงพูดน่ะ มันบ่ยี่สิบเส้นเหรอยี่สิบเส้นพุ่นแล้วพี่น้องทั้งนี้ ทั้งตื้นประมาณยี่สิบเส้น นะครับ เห็นบ่ทั้งตื้นประมาณนี้สิบเซนทั้งนี้ ทั้งพุ่นนี่สามสิบเซนนะครับหนึ่งฟุตพอดีทั้งพุ่น นะครับ เราต้องมีน้ำหลายๆพี่น้องเพื่อป้องกันน้ำฝน นะครับเพื่อป้องกันเจือจางน้ำฝนยามฝนตกลงมานะพี่น้อง เขาจังค่อยบ่ตายว่าจังค่อยอยู่ได้นะครับ มันคือจังให้มันคล้ายๆกับอยู่ในบ่อลึกน้ำลึกๆนะพี่น้อง แล้วลูกอ๊อดเขาสิปลอดภัยนะครับ นี่หลักมันหลักการสำคัญนะครับ เอาคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้แหละพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าเดี๋ยวพาเบิ่งข้างล่างนะครับ ปลูกต้นตะไคร้อย่าลืมซับตะไคร้ด้วยพี่น้องกดซับตะไคร้กดไลค์กดแชร์เพิ่นว่า สวัสดีครับ